จะไปดูวิมานหนามนะได้เลยค่ะ พี่ปอเปี๊ยะผอมลงไหมอ่ะ เราเจอล่าสุดสวัสดีครับคิดถึงคิดถึงเหมือนกันนะคะ โอ้ my god พี่ฟ้า Live IG ก็เห็นบอกว่าคิดถึงกัน ทำงานเสร็จกี่โมงอืม สี่ห้าประมาณนี้จ้ะ เสร็จรายการนี้นะ ตอนนี้กำลังรอเข้ารายการอยู่ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคิดถึง มาได้ไม่นานหรอกมาแป๊บๆ มาแป๊บๆ พี่ฟ้าอยู่ที่สตูค่ะ มาถ่ายรายการที่สอง สวยจังมันแน่นอนอยู่แล้วเพื่อน นอนดีกว่า เอาจริงปะ เพิ่งโกนไปนะ ขึ้นอีกแล้ว
ทำไมโกนอ่ะ
มันหนาเกิน
มันไม่แข็งหรอไม่เลเซอร์อ่ะ
เลแล้วมันก็ขึ้นอ่ะ แล้วเจ็บด้วย เหนื่อยไหมคนเก่งไม่เหนื่อยค่ะ พี่ฟ้าสวยมาก ขอบคุณค่ะ คิดถึงเหมือนกัน พรุ่งนี้ถ่ายซีรีส์ไม่แน่ใจเหมือนกันเห็นเขาบอกว่าเขาจะยกนะ พรุ่งนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายซีรีส์นะคะ แต่พี่ฟ้ามีคิวไปทำอย่างอื่นละ นั่งไลฟ์ดีๆดีกว่าเนาะ อ๋อมันจะบอกว่าพร้อมแล้ว
มีค่ะ
นอนด้วยอ่ะนอน
ได้ยังคะ
ไม่รู้ว่าวิมานหนามออกไปจะทำให้เรามียอด follower สี่ล้านได้หรือไม่ ฝากทุกคนช่วย follow เอ่อ ช่องทางนี้ด้วยนะคะ Instagram ของเรา ดุไหมไม่ดุ So sleep มากินมะม่วงด้วยกัน กินที่ไหนอะคะ <laughs> กินมะม่วงที่ไหน
กินกับพี่สิ
ตอนนี้ทุกคนทำอะไรกันอยู่ ทำไมคนมาดูเยอะจัง ไม่ทำงานเหรอคะ วันนี้วันจันทร์ด้วย ถูกไหม Away away working, try to travel and relax too. Hope. Thank you. อิงฟ้าแต่งหน้าบ้างไหมในวิมานหนามแต่งฮะ แต่ว่าแต่งให้ดูโตขึ้นแบบมากๆ เล่นเกมเศรษฐี โอเค แอบหัวหน้ามาดู โอเคค่ะ Eating lunch with my Thai friend. ตั้งใจทำงานนะคะ ตั้งใจเรียนด้วย เป็นเด็กดี ทุกๆคน ผมจริงพี่ฟ้ายาวแล้วเนี่ย ยาวมากเลย แต่เดี๋ยวไว้ยาวเท่านี้เลย ผมสุขภาพดีนะคะ อย่าลืมนะนี่ ซันซิลสีส้มนะคะ จะย้อมจะอะไรก็และยาวเร็วเวอร์ดูนะ ดูโคนดิ โคนผมนี่ ยาวมาก อุ๊ย ไม่ใช่รังแคนะ เป็นสเปรย์ ยาวยันจอนนี่ ยาวยันจอน อ่านไม่ทัน Love your hair thank you อุ้ยกระดูก นี่ลุคที่สองของวันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวไว้ลงรูป เต็งผมยาวจนมัดใจ มัดใจเขาได้
งานวันที่สิบห้าใช่
รำคาญดอลลี่
เช็คให้หน่อย
สิบห้างานอะไร
พี อาร์ หนู
Sunsilk Girl yes
อ๋อ
หาที่ตั้งดีกว่า ตั้งไม่ได้ เดี๋ยวล้ม ทานอะไรยังครับ เออเรียบร้อยแล้วฮะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
อืมทานแล้วยังพี่ครับเหมือนเดิม
พี่ฟ้า can you speak in little bit ครับ
มันประมาณสามรายการอะแต่ว่าก็แต่งตั้งแต่เช้าเหมือนเดิม
มีใครเข้าตาบ้างไหม งานสระบุรีเหรอคะ ก็มีนะ แปลกใหม่ค่ะ มีแปลกใหม่มาหนึ่งคน สองสามคนได้ แต่ที่โดดเด่นมันก็จะมีชัดๆอยู่ประมาณสองคนนะคะ แต่ว่างาน Miss Grand สระบุรีก็คือพี่ฟ้าก็ชื่นชมหนูรัตเพราะว่าไม่รู้อ่ะมันแบบเขาเขาเก่งอ่ะเก่งในเวอร์ชั่นของเขาเท่าที่เขาเราเคยดูมารู้สึกว่าเขาไม่ได้มาขายขำนะ
วันที่แปดเหรอ แล้วมีวันที่แปดไหม
แล้วเขาก็พูฟตัวเองแบบเต็มที่มากๆ
วันที่แปดเป็นไอ้นี่
ชอบตอนพี่ฟ้าถามหนูรัต
คำต้องเชื่อม
พี่ฟ้าเอ็นดูเขาไงเอ็นดูเขามากๆเขาก็ตั้งใจฟังว่าเราพูดอะไรอะไรเงี้ย
รายการยูทูบอะ แต่ว่าสิบห้าเขามี เขาจะจ่ายตรง
พี่ฟ้าช่วยหนูด้วยหนูสอบตกคณิตค่ะ
ไม่ใช่
อันเนี้ยแปดแยกอันหนึ่งแต่สิบห้าเขาจะจ่ายตรง
ได้เลย
เราจะได้ไม่ต้องทำไ
พี่ท็อปแหละ
ยากละ
ม่ต้องทำจ่ายแยกไง แต่ว่าเอาเข้ารวมไทย
ทำไมกรรมการถามไม่อะไรนะถามไม่ตรงคำตอบหนูรัต
แปดก็จ่ายตรงใช่ป่ะ
แปด น่าจะ
<laughs> โอเค
ปกติ
ถ่ายรายการสนุกไหมคะยังไม่ได้ถ่ายเลยค่ะเนี่ยไลฟ์รอเขาเรียก
ไม่ปกติของพี่เต้ยพิมพ์มา
คิดว่า
เดี๋ยวถ้าเขาเรียกพี่ฟ้าจะเข้าไปละ
เนี่ย
สู้ๆนะ ขอบคุณค่ะ
งั้นต้องถามอีกทีนึงว่า ลูกค้าจ่ายเองหรือหรือเรา
ไลฟ์แบบไม่ได้บอกไม่ได้กล่าวใครด้วยเนาะ
เพราะถ้าเราคือเขาจ่ายรวมกับค่าตัวเลย
ฝากทุกคนบอกชาวด้อมแล้วก็
เราก็ทำจ่ายปกติ
บอกเพื่อนๆตามโซเชียลต่างๆนะคะ
อ๋อ
<laughs> พี่ฟ้าก็หยุดนึกๆจะขึ้นก็ขึ้นเลยเพื่อนปอกุ้งมึงจะ
สมมติว่าค่าสมมติว่าทำงานเท่านี้แล้วก็ บริษัทก็จะเรียก
บอกว่าเข้าพรรษาเพื่อน
แล้วแต่บริษัทเรียกไปถูกไหม
เนี่ยอย่างอันเนี้ย
เข้าพรรษาเพื่อน
เขาเขาเขาจ่ายมาด้วยก็คือรวมมาแล้ว
อืม
แต่ถ้างานไหนที่แบบเขาจะจ่ายแยกเหมือนรอบรอบก่อนๆอ่ะคือก็จะให้จ่ายตรงไปเลยเหมือนโวกอ่ะ
พี่ฟ้าอยากคบเพศอะไร ได้หมดค่ะไม่ติด
อืมอืมอืม
ถ้าชอบ
อืม
ได้หมดทุกเพศอยู่ที่
ก็จะไม่ได้รวม
ความสบายใจล้วนๆ พี่ฟ้าพักผ่อนเยอะๆนะ ขอบคุณครับ
แต่ถ้าสิบห้าเป็นเราก็จะให้
เช่นกันนะคะ พี่ปอเปียะหายเร็วๆนะคะ
บัตรที่ท็อปอีกที
ไอ้หน้าตาดีจัง
พร้อมแล้วค่ะ
โอเค ไปแล้วนะคะทุกคน บ๊ายบาย
เราตรงนี้นะพี่วี
ห้องนี้เอง